สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่รายการ Living Life นะคะ เช้านี้พบกับดิฉัน อรนุช ตรีสุโกศลนะคะ วันนี้เราจะมีการเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ผ่านทางพระธรรมโยชูวานะคะ บทที่ สิบห้า ข้อ สิบสาม ถึง สิบเก้า ค่ะ
โยชูวาบทที่สิบห้า ข้อสิบสามถึงสิบเก้า
ตามพระดำรัสของพระยาเวห์ที่ตรัสแก่โยชูวา ท่านยกที่ดินส่วนหนึ่งในเขตของคนยูดาห์ให้แก่คาเล็บบุตรเยฟุนเน คือคิริยาตอาราบาที่เรียกเมืองเฮโบรน อาราบาเป็นบิดาของอานาค และคาเล็บได้ขับไล่บุตรทั้งสามของอานาคออกจากที่นั่น คือเชชัย อาฮิมาน และทันไม ผู้เป็นพงศ์พันธุ์ของอานาค และท่านขึ้นไปจากที่นั่นจะต่อสู้กับชาวเมืองเดบี เมืองเดบีเดิมมีชื่อว่าคิริยาตเซเฟอร์ และคาเล็บกล่าวว่า ใครโจมตีเมืองคิริยาตเซเฟอร์และยึดได้ เราจะยกอักษาบุตรสาวของเราให้เป็นภรรยา และโอตนีเอลบุตรเคนัส น้องคาเล็บตีเมืองนั้นได้ ท่านจึงยกอักษาบุตรสาวของท่านให้เป็นภรรยา อยู่มาเมื่อแต่งงานกันแล้ว นางจึงชวนสามีให้ขอที่นาจากบิดา นางก็ลงจากหลังลา และคาเล็บถามนางว่า เจ้าต้องการอะไร นางตอบท่านว่า ขอพรให้ลูกสักอย่างหนึ่งเถิด เพราะพ่อให้แผ่นดินทางใต้แก่ลูก ลูกขอน้ำพุด้วย คาเล็บก็ยกน้ำพุบนและน้ำพุล่างให้แก่นาง
ตามพระบัญชาจากพระเจ้านะคะ โยชูวาได้มอบดินแดนส่วนหนึ่งของยูดาห์เนี่ยให้แก่คาเล็บนะคะ ที่เราทราบกันดีคือเมืองเฮบโรนนะคะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าคิริยาตอาราบา ซึ่งเป็นเมืองของคนอานาคตัวใหญ่ คาเล็บนะคะได้ขับไล่คนอานาคออกไปจากเมืองนี้ แล้วคาเล็บก็เดินหน้าต่อไปเพื่อไปสู้รบกับชาวเดบี หรือที่เรียกว่าเมืองคิริยาตเซเฟอร์ค่ะคาเล็บนั้นเป็นผู้นำในการโจมตีค่ะ และคาเล็บประกาศว่าถ้าใครยึดเมืองคิริยาตเซเฟอร์ได้สำเร็จจะยกลูกสาวให้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะของคนสมัยนั้น เพราะว่าเป็นประเพณีของชาวตะวันออก ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะที่ตอนนั้นเนี่ยมีการเสนอรางวัลพิเศษเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับผู้ที่กล้าหาญในที่สุดก็ได้ผู้กล้าหาญคนนั้นที่สามารถยึดเมืองคิริยาตเสเฟอร์ได้ผู้กล้าหาญคนนั้นก็คือโอทนีเอลซึ่งเป็นหลานชายของคาเล็บ เขาเป็นลูกชายของน้องชายของคาเล็บนั่นเอง และโอทนีเอลนั้นก็ได้เป็นคนที่ยึดเมืองได้คาเล็บจึงยกลูกสาวให้เป็นภรรยาของโอทนีเอลค่ะ ในข้อสิบเก้านะคะบอกว่าอยู่มาวันหนึ่งนางชวนโอทนีเอลไปขอที่ดินจากบิดา เมื่อนางลงมาจากหลังคาคาเล็บถามว่าจะให้พ่อช่วยอะไรบ้าง ในข้อยี่สิบได้บอกว่านางตอบว่าโปรดกรุณาลูกเป็นพิเศษพ่อยกที่ดินในเนเกบให้แล้วโปรดยกน้ำพุให้ลูกด้วยดังนั้นคาเล็บจึงยกน้ำพุบนและน้ำพุล่างให้นาง จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราเห็นมุมมองของคาเล็บในด้านชีวิตส่วนตัว แล้วก็ ชีวิตกับครอบครัวเนี่ยน้อยมากแต่พระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราได้เห็นมุมมองของคาเล็บในด้านชีวิตส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นคาเล็บมีความรักและห่วงใยกับคนในครอบครัวค่ะโดยเฉพาะกับลูกสาว เขามีหัวใจของความเป็นพ่อเมื่อลูกสาวกำลังแต่งงานออกไปและขาดปัจจัยในการดำรงชีวิตนั้น น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญ ท่ามกลางดินแดนในแถบนั้นเมืองเนเกรบเป็นเมืองที่แห้งแล้งค่ะเป็นเมืองตอนใต้ที่ขาดน้ำงั้นคาเล็บไม่ต้องการให้ลูกสาวไปลำบากอยากให้ลูกสาวแต่งออกไปแล้วอยู่อย่างสุขสบายคาเล็บจึงมอบน้ำพุให้เป็นของขวัญในวันแต่งงาน ชีวิตของคาเล็บค่ะมีความสมดุลทั้งสองด้านที่ผ่านๆมาเราเห็นชีวิตของคาเล็บมีความโดดเด่นในเรื่องของการรับใช้พระเจ้าในคาเล็บนั้นคาเล็บบอกว่าคาเล็บเป็นหนึ่งในผู้สอดแนมสิบสองคนจำได้นะคะเป็นคนที่โมเสสส่งไปสอดแนมยังแผ่นดินคานาอันอีกด้านหนึ่งที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือด้านชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวในมุมของความเป็นพ่อค่ะที่ต้องดูแลครอบครัว ชีวิตของคาเล็บค่ะเมื่อเขารับใช้ปฏิบัติพระเจ้าชีวิตของคาเล็บไม่เคยละเลยคนในครอบครัวคาเล็บทำหน้าที่ของคุณพ่อที่ต้องคอยปกป้องและก็ดูแลลูกสาว พี่น้องคะพระเจ้าประทานให้เราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยต้องมีชีวิตสมดุลทั้งสองด้านรับใช้และต้องไม่ลืมคนในครอบครัวอย่าปล่อยให้ด้านใดด้านหนึ่ง มีน้ำหนักมากจนเกินไปมีหลายครั้งนะคะเราทุ่มเทในการรับใช้จนเราขาดการใส่ใจแล้วก็ดูแลคนในครอบครัว งั้นอยากให้เรา ทุ่มเวลาแบบสมดุลทั้งครอบครัวแล้วก็การรับใช้ งั้นพระเจ้าประทานครอบครัวมาให้เราเพื่อให้เราดูแลนะคะและสถาบันครอบครัวนี้ล่ะค่ะแม้เป็นเพียงหน่วยเล็กๆของสังคมแต่ว่าเป็นหน่วยที่แข็งแรงและเป็นรากฐานสำคัญสำหรับสังคมเป็นอย่างมากถ้าครอบครัวเข้มแข็งครอบครัวอบอุ่นครอบครัวมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ดูแลกันและกัน ครอบครัวก็จะแข็งแรง และถ้าพ่อแม่ได้ถ่ายทอดความเชื่อในพระเจ้า ปลูกฝังและสอนเรื่องของพระเจ้าให้กับลูกๆหลานๆ ชีวิตลูกหลานของเราก็จะแข็งแรง และปัญหาครอบครัว ปัญหาสังคม ปัญหาอาชญากรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยในตอนนี้ก็จะลดน้อยลง และวันหนึ่งก็จะหมดไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะรักษาชีวิตสมดุลทั้งสองด้าน รับใช้แต่ไม่ลืมครอบครัวค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการย้ำเตือนที่พระเจ้าได้สอนแล้วก็เตือนเราให้เรารู้ว่าชีวิตของเราต้องสมดุลทั้งสองด้านข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรที่เราจะทุ่มเทอย่างเต็มกำลังในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และอีกมุมหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือเราต้องดูแลห่วงใยปฏิบัติครอบครัว ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาที่เราจะสามารถที่จะดูแลสำแดงความรักกับคนในครอบครัว ถ่ายทอดความเชื่อต่อไปยังลูกๆหลานๆข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรให้ชีวิตของคาเล็บนั้นที่เป็นที่หนุนใจจิตชูใจของเราและขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรที่เราจะเป็นชีวิตที่ครอบครัวที่น่ารักเป็นแสงสว่างส่งไปที่คนมากมายที่ยังไม่มีโอกาสรู้จักพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรด้วยขอพระคำในตอนนี้หนุนจิตชูใจเราทั้งหลายเราทั้งหลายจึงขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน